สวัสดีค่ะ VJ นัตตี้พร้อมที่จะพาเพื่อนนะคะ ไปเช็คเทรนด์แล้วค่ะ วันนี้นะคะนัตตี้จะพาเพื่อนเนี่ยย้อนกลับไประเบิดความมันค่ะ กับ Concert MBC Korean Music Wave in Bangkok ที่จัดขึ้นที่ราชมังคลากีฬาสถานที่ผ่านมาค่ะ บรรยากาศนะคะจะมันขนาดไหน วันนี้มีภาพมาให้ชมค่ะ มหกรรมคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ ถือเป็นหนึ่งในความฝันของเหล่าแฟนคลับชาวไทย และแฟนคลับทั่วเอเชียเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะเป็นการรวมสุดยอดศิลปินเกาหลีสุดฮอตนับ 19 กลุ่มเลยทีเดียวค่ะ รวมตัวบนเวทีเดียวกันอย่างยิ่งใหญ่ โดยก่อนที่คอนเสิร์ตจะเริ่มขึ้น บริเวณด้านนอกก็มีกิจกรรมสนุกๆให้อุ่นเครื่องกันก่อนแบบนี้ค่ะ แตนแตนแตนแล้วก็ถึงเวลาที่เพื่อนๆรอคอยค่ะ กับโชว์พิเศษที่ศิลปินเตรียมมาให้แฟนๆชาวไทยได้ชมกันค่ะ
สวัสดีครับคุณนิชคุณครับ 안녕하세요 นิคุณยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Korean Music Wave in Bangkok นะครับ
และนี่นะคะก็คือภาพบางส่วนจาก Concert MBC Korean Music Wave in Bangkok ที่ผ่านมาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ มันกันสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ แต่หลังจากที่เพื่อนๆบางคนนะคะ ไปดูคอนเสิร์ตเสร็จแล้วกลับมาหน้ามันค่ะ กังวลใจใหญ่เลย แต่วันนี้นะคะหายห่วงค่ะเพราะนัตตี้มีทิปดีๆมาบอกค่ะ วิธีที่เรานะคะจะควบคุมความมันบนใบหน้าในช่วงนี้ค่ะ
ช่วง Teen Tips by Modess
ผิวมันนอกจากทำให้หน้ามันเยิ้ม ยังทำให้เกิดสิวกวนใจได้อีกด้วยนะคะ แต่สิ่งที่สามารถควบคุมความมันได้เนี่ยก็คือมะนาวนั่นเองค่ะ เพียงเพื่อนๆนะคะนำน้ำมะนาวมาเจือจาง หยดลงในน้ำสุดท้ายหลังจากล้างหน้าทำสัปดาห์ละ2 ครั้งค่ะ แค่นี้นะคะ ผิวหน้าของเพื่อนๆก็จะมันน้อยลง และยังช่วยให้ผิวขาวขึ้นได้อีกด้วยค่ะ และยังมีอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดค่ะ ไม่แน่นะเพื่อนๆเนี่ยอาจจะได้เป็นผู้โชคดีที่ได้เข้าไปอยู่ในคอนเสิร์ตจากศิลปินเกาหลีแบบฟรีๆก็ได้ค่ะ กับกิจกรรม Modess K-pop to You ค่ะ ง่ายๆนะคะ เพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ลงบนซองเปล่า Modess รุ่นใดขนาดใดก็ได้ แล้วส่งมาตามตู้ปนที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนสนิทสุดซี้ค่ะ ขอขอบคุณผ้าอนามัยโมเดส การปกป้องที่สบายกว่าค่ะสำหรับวันนี้นะคะนัตตี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เช็คเทรนด์ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โมเดสการปกป้องที่สบายกว่า